โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เป็นครั้งแรกที่ประวัติศาสตร์ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งบนสมรภูมิรบจริงกลางหุบเขาทุ่งลาดหญ้า นักแสดงกว่า หกร้อย ชีวิตร่วมถ่ายทอดการแสดงละครแสงเสียงบนพื้นที่จริงทางประวัติศาสตร์ที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นหนึ่งในผู้ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวจากมหาวีรกรรมปกบ้านป้องเมืองของพระบรมราชจักรีวงศ์ในสงครามเก้าทัพตอนวันชนะศึกทุ่งลาดหญ้า รำลึกครบรอบวันชนะศึกทุ่งลาดหญ้าพร้อมกันในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ พลตรีณัฐ อินทรเจริญผู้บังคับการจังหวัดทหารบกกาญจนบุรี
สวัสดีครับท่านณัฐครับ
สวัสดีค่ะผู้การสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้บังคับการจังหวัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ทหารบก
กาญจนบุรีครับ
อาจารย์อ๋อเหรอผู้บังคับการ
ใช่ครับ
ครับ
จังหวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียกชื่อๆก็สั้นๆก็ว่าผู้การผู้การ
เออ
ครับได้ครับ
กันนัท
เหมือนผู้
ครับ
อ่า
ว่าไหมฮะ
อืม
เอ่อลักษณะงานคนละแบบกันครับครับ
สำหรับทางกองทัพเนี่ย
แต่ว่าการดูแลเป็นเป็นหน่วยส่วนภูมิภาคของกองทัพบกนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็รับผิดชอบดูแลพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีครับ
อื
อ๋อและ
อ๋อสุพรรณด้วยเหรอฮะ
มครับ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
อ้าว
ครับ
เพราะคือชื่อตำแหน่งกาญจนบุรีใช่ไหมแต่ว่าบวกไปสุพรรณบุรีด้วยเหรอคะ
นั่นน่ะสิ แล้วสุพรรณบุรีเขาจะไม่น้อยใจเหรอฮะ
คงไม่น้อยใจครับ แต่ว่าเราเรามีเรามีหน่วยทหารที่คือสัสดีของจังหวัดและอำเภอไปอยู่ในจังหวัด
อ๋อดูแลอยู่แล้ว
สุพรรณบุรีครับ ใช่ครับ
เอาล่ะแต่ที่จะคุยก็
อ่า
อืม
คือเรื่องของสงครามเก้าทัพ
ครับ
วันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะท่านท่านนัท
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
กุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้ครับ
ครับ วันพรุ่งนี้คือวันอะไรฮะ
ใช่ครับ เป็นวันพฤหัสบดีนี่วันวันจริงๆเป็นวันครบรอบวันชนะศึกที่ทุ่งลาดหญ้าเลยครับ
อื
เมื่อปี
ครับ
มครับ
พศ
สองพันสามร้อยยี่สิบแปดครับ
สองพันสามร้อยยี่สิบแปด
ครับสองร้อยยี่สิบหกปีมาแล้วฮะ
สองร้อย สองร้อยยี่สิบหกปีแล้วอะ
ใช่ครับ
อื
ที่ที่เราชนะที่ทุ่งลาดหญ้า
มครับ
ใช่ครับ
อืม
และภาพที่เป็นภาพที่แถลงข่าวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับงานแถลงข่าวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านได้กรุณาไปเป็นประธาน
พลเอกประวิตร
ในการแถลงข่าว
อืม
และพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะที่ทุ่งลาดหญ้าจะมีงานอะไรฮะท่านท่านณัฐฮะ
พรุ่งนี้จะเป็นการแสดงแสงเสียงครับ
ครับ
เทิดพระเกียรติปฐมบรมราชจักรีวงศ์และก็เทิดพระ
อืม
อ๋อ
เกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับอ๋อ
ครับ
โอ้
เพราะว่าในศึกสงครามเก้าทัพนั้นสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
นะฮะครับ
ใช่ครับต้นต้นรัตนโกสินทร์เลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอ่อรัตนโกสินทร์เราสถาปนาขึ้นมาเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
อ่าใช่
หลังจากนั้นเพียงแค่สามปีเท่านั้นฮะ
อืมมาอีกแล้วพม่า
ฝ่ายลูกลานมาเลยครับ
ครับ
ครับ
มาเก้าทัพเลยอะ
อ๋อ
เก้าทัพครับ
ครับ
เก้าทัพ
อืม
ครับ
เก้าทัพมาที่ ตอนนั้นจะไปที่ไหนจะจะมา
เอ่อเก้าเก้ากองทัพนี่เข้ามาห้าทิศทางเลยครับ
อืม
ตั้งแต่เหนือจรดใต้
โอ้
ครับ
ครับเอ่อ
โหเหนือจดใต้เลย
ใช่ครับใช่ครับทั้งด้านเหนือสองทิศทางแล้วก็ด้านใต้สองทิศทาง
อา
ด้านใต้นี่คือตรงไหนฮะ
เอ่อนี่ตั้งแต่ราชบุรีไปถึงเอ่อถลางเลยฮะ
อ
โอ้โห
ครับ
ื
ภูเก็ตเลยฮะ
มครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ที่กาญจนบุรีด้วย
ที่ กาญจนบุรีนี่เป็นกองทัพหลวงกองทัพหลักนะครับ
ของเขา
อืม
เข้า
เลย
ใช่ครับเข้ามาถึงห้ากองทัพครับ
มีประมาณกำลังพลเขา
ครับตรงนั้น
กำลังพลของเขาทั้งหมดในตอนนั้นเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันคนตลอดแนวนะครับ
ประมาณเท่าไหร่
อื
โอ้
เข้ามาทาง
ม
ด่านพระเจดีย์สามองค์เนี่ย
ครับ
จำนวนประมาณ เก้าหมื่น คน
อ๋
นะครับ
และเราของเราเนี่ยมี
อ ครับอืม
ของเราตอนนั้นเราเพิ่งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ใหม่ๆเลย
เท่าไหร่
ครับ
กำลังเราก็น้อยนะครับ
อา
กำลังที่ไปยันตรงนั้นเนี่ยของเราเพียงแค่สามหมื่น สามหมื่นยันเก้าหมื่น
อ๋อสามหมื่น นะครับอา
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์นะครับต่างๆมากมาย
ครับ
แล้วก็เป็นวีรบุรุษของประเทศไทยเรานะครับ ที่คนไทยคุ้นหูนะครับ ขอยกตัวอย่างได้ไหมครับผู้การนั่นคือใครบ้างครับ
คือ
ครับคือเอ่อ เริ่มต้นตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
อืมท่านรัชกาลที่หนึ่งเลยนะอืมครับ
ใช่ครับท่านรัชกาลที่หนึ่ง ท่านทรงวางแผนนะครับเพราะว่าเราต้องรับศึกหนักเพราะว่ากำลังข้าศึกนั้นมากมากกว่าเรามากนักนะครับ
อืม
ครับ
แล้วเราก็เพิ่งสร้างเมืองใหม่
อืม
ท่านก็วางแผนในการที่จะให้เอากำลังไปตั้งรับนอกเมือง
ครับ
นะครับแต่ก่อนเราจะตั้งรับอยู่ในเมือง
อืม
แต่ว่าด้วยด้วยพระปรีชาสามารถของท่านเนี่ยพระองค์ท่านก็ให้ไปตั้งรับที่นอกเมือง
อ๋อ
เออ
ครับ
นะครับ
ใช่
ครับ
อืม
เหมือนสมัยกรุงศรีมารับตรงใกล้ๆกรุงศรีไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องออกไปยันเลย
ต้องออกไปครับไม่งั้นถ้าเกิดเขาทะลุมาถึงทุ่งลาดหญ้าได้เนี่ย ถ้ากรุงทุ่งลาดหญ้าเราเสียเสียให้กับเขาเนี่ยก็หมายถึงว่ากรุงรัตนโกสินทร์เราก็ต้องแตกยับเยินเหมือนกัน
อ๋อเลยฮะ
อืม
ครับเพราะเขาจะขยายกำลังออกมาได้ครับ
ถ้าผ่านทุ่งลาดหญ้าได้
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ฉะนั้นทุ่งลาดหญ้าเนี่ยคือถ้าชนะตรงนั้นได้เนี่ยเหมือนกับชนะทัพหลวงเขาเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วชนะ
อืม
ชนะครับ
สิบเจ็ดกุมภาแล้ว
สิบเจ็ดกุมภาครับ
สอง
อา
สองสามสองแปดใช่ครับ
สามสองแปด
อ๋อครับ
โอ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ครบรอบสองร้อย
้
สอง
ยี่สิบหกปี
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ซึ่งก็จะมีการจัดงานกัน
ใช่ครับ
อืม
ก็เรียกว่างานอะไรแสงสีเสียง
ค่ะ
แสงแสงเสียงครับเฉลิมพระเกียรติปฐมบรมราชจักรีวงศ์ก็คือรัชกาลที่หนึ่ง
แสงเสียง ในงานเราจะเห็นอะไรบ้างฮะ
ในในงานครับ
ในงานเราก็จะเห็นความตระการตานะครับตั้งแต่ว่า พื้นที่ที่เราแสดงนั้นเป็นพื้นที่สนามรบจริงครับเป็นทุ่ง
ฮะ
อืม
ลาดหญ้าตอนเหนือครับ
อ๋อเหรอคะพื้นที่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
จริงด้วย
ครับ
ใช่ครับ
อืมบรรยากาศค่ะ
อยู่ที่ตรงจังหวัดกาญจนบุรีนั่นนะครับเลยไปนิดหนึ่งนี่นะ
เป็นทุ่งลาดหญ้าตอนเหนือใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ตรงนั้นเป็นอะไรฮะ
อืมครับ
ตรงนั้นเป็นที่ตั้งของอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพของกองทัพบกครับ
อ๋
อ๋
ครับ
อ
แล้วก็มอบให้ทางจังหวัดทหารบกกาญจนบุรีดูแลตรงนี้ครับ
อครับ อื
ค่ะซึ่งพวกนี้นัก
ครับ
ม
แสดงที่แสดงเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าตอนนั้นที่รบกันที่ทุ่งลาดหญ้าเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมันในสมรภูมิรบจริงๆเลยครับตรงนั้น
อ๋อ
โอ้โหเราต้องใช้นักแสดง
เราเนรมิตเราเนรมิตพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่ในการที่จะจัดแสดงนะครับ
อ๋อ ครับ
ร้อยไร่
ไปตั้ง
เอาแบบ
ร้อยไร่เลย
อัฒจันทร์ขึ้นมาตั้งฉากเวทีมีฉากวัดพระแก้ว
อืม
ตระการตาเลยนะครับ แล้วก็มีค่ายของฝ่ายลุกลานแล้วก็ของฝ่ายไทย
อ๋อ เหมือนของจริงทุกประการนะครับ
ฮะ เหมือนของจริงทุกประการครับ
อู้ใช้นักแสดงประมาณเท่าไหร่คะ
อาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์
นักแสดงนี่ใช้เกือบหกร้อยคนฮะ
โอ้
โอ
แล้วก็มีกอ้งทัพม้ากองทัพช้างด้วย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ม้ากับช้างเข้าฉากด้วยเห
มีเข้า
<chuckles>
รอคะ
ด้วยครับเข้าด้วยครับ
อืม ครับอันนี้เรานักแสดงเราใช้กำลังพลของกองทัพบกทั้งหมดทั้งหมดนี่ครับ
โอ้ กัดจู
ครับก็มีกำลังจากกองทัพบกคือกองพลฐานราบที่เก้า
ครับ
อ่า
กรมทหารพรานที่สิบสี่แล้วก็จังหวัดทหารบกกาญจนบุรีบางส่วน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพวกชาวบ้านในพื้นที่นะครับรวมทั้งดารานักแสดงอีกมากมายเลยนะครับ
อืม อ๋อ
เอ่อตัวตัวผู้เล่นเอกค่ะจะเป็นบทใครบ้างคะพรุ่งนี้
ครับ
ผู้ที่แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็คือคุณต้นจักริดอมรัตน์
อื
อืมอืมอืม
ครับ
ม ครับ
อืม
แล้วก็คนที่เล่นเป็นกรมพระราชวังบวรมหาสุสิงหนาถก็คือโน้ตวัชรบูลครับ
อ๋
อืม
ครับ
อืม
อ ครับ
แล้วคนที่เล่นเป็น
รู้สึกมีคุณวินัยไกรบุตรด้วยนะ
ใช่ครับวินัยกบุตรเป็นพระเจ้าประดุงใช่
คุณวินัยไกรบุตรด้วย อ๋อ
อื
ครับ
พระเจ้าประดุง
ใช่ครับ
มครับ โอ้ดาราเยอะเลยนะครับ
อ๋อ เอ๊ะตอนนั้นตอนนั้น
ครับ
ขึ้นชื่อ
แม่ทัพของทางพม่าชื่ออะไรฮะ
พระเจ้าประดุงครับ
พระเจ้าประดุง
ใช่ครับ
อ๋อวินัยเป็นเป็นพม่าอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออโอ้โห
แต่หน้าตาคุณวินัยนี่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเล่นหนังนี่ไทยไทยนะ
เออ
วันนี้เอ้ยครั้งนี้เขาเขาไว้หนวดฮะไว้หนวดแล้ว
อ๋อ
แสดงบทบาทเป็นคล้ายมากฮะคล้าย
ครับ
เป็นพม่าไม่ยากหรอกสมัยก่อน
อืมครับ
คล้ายมาก
ก็เอาเอา
แล้ว
ผ้ามาผูก
อ๋อ
ท่านผู้การครับ พี่น้องประชาชนนะครับ
ติดภาพ
อยากจะไปดูในงานแสงสีเสียงนี่ไปได้หรือไม่ครับ
ไปได้ครับไปได้ครับ
เออเราเสียค่า
เอ๊ะต้องจองล่วงหน้าอะไรไหมคะ
บัตรค่าเบิดเลย
สำ
เออ
ไหมครับ
สำรองบัตรได้ที่สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ๋อ
อื
ครับ
ม
บัตรราคาเท่าไหร่พอบอกได้ไหมครับ
บัตรก็มีราคาสี่เก้าเก้ากับหนึ่งเก้าเก้าครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สี่เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า
ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะ
อืม
หนึ่งเก้าเก้า นี่ยืนแน่ๆเลย
ฮะ
ครับ
นะครับ สี่เก้าเก้า
เออมีนั่งครับนั่งครับเป็นเป็น
นี่ นั่งรู้หมด
นั่ง
นั่งหมดแต่
เป็น
เลยนะ
ใกล้
เออ
อัฒจันทร์ฮะเป็นอัฒจันทร์ทั้งหมด
แต่แต่ว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ
นี่คือคือคือติดเลยใช่ไหมคะ ringside เลยใช่ไหมคะ
ลิงซ้ายหน่อยครับครับ
อื
แล้วจะมีพลาดอะไรว่อนมาโดนบ้างไหมคะท่าน
ม
ไม่ไม่มีครับแต่ว่ามีแต่ความตะการตาเข้ามาในตา
อ๋อ
เห็นกันชัดๆเหมือน
ครับเห็นชัดๆ
จะจะ
อยู่แนวหน้าเลยอ่ะเหมือนอยู่แนวหน้า
แต่ตา ใช่ครับ ครับช่องช่องทางช่องสะดาวเป็นช่องทางที่ข้าศึกเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่
อ๋อ
อืม
ตรงนั้นเลยฮะ
ครับ แล้ว
เราจะมองเห็นครับ
อืม
เราจะจัดแสดง
โอ้มันน่าทึ่งตรงที่จัดกันตรงพื้นที่จริง
ครับ
ที่สมัยก่อนรบกันเลยนะเมื่อ
อ่า
ใช่ครับ
สองร้อยยี่สิบหกปีก่อนนะ
เป็นร้อยไร่
สองร้อยกว่าปีนะครับ
อ๋อดูลงทุนจำนวนมากนะกับ
โอ้โหได้อารมณ์มากนะ
ครับ
กำลังพลก็ดี หรือแม้กระทั่งฉากที่ท่านเล่าให้ฟังคร่าวๆก็ดีจะแสดงกี่วันนะครับ
ครับ แสดงเก้าวันครับ
โอ
วันละห้นึ่งรอบครับ
จะมีโอกาส อืม
วันละหนึ่งรอบเท่านั้นนะฮะ
เริ่ม ใช่ครับเริ่ม
รอบ
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
อ๋อ
ใช้เวลาการแสดงประมาณชั่วโมงกว่าครับ
การแสดงนี้ก็คือควบคุมดูแลโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ใช่ครับท่านทรงเป็นที่ปรึกษาครับของการแสดงครับ
อืม
อืม
ครับ
โอ้โห
โอ้ก็ท่านมุ้ยทำนเรศวรมาตั้งหลายปี
แล้วก็ท่านท่านหม่อมกำมลาท่านก็คัดเลือกสรรชุดนักแสดงอย่างอย่างดีเลยครับท่านละเอียดมากครับ
เนาะ
อ๋อ
โอ้โห
ครับ
เก้าเก้าเก้าวันเนี่ยก็คือเริ่มเวลาเดียวกันทุกวันใช่ไหมคะก็คือหนึ่งทุ่มตรง
ใช่ครับ ทุ่มทุ่มครึ่งครับ
เออขออภัยค่ะทุ่ม
ครับ
ทุ่มครึ่ง
ครึ่ง
แต่ว่าไปไปก่อนหน้านั้นได้ครับเพราะว่าเรามีกิจกรรมอื่นๆครับ เช่นเรามีนิทรรศการ
อ๋อ
เออ
ครับ
การแสดงวิถีชีวิตของต้นรัตนโกสินทร์ในอดีตว่าในยามสงครามเนี่ยประชาชนเขาทำอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีนิทรรศการสงครามเก้าทัพ
อืม ครับ
แล้วก็มี นิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับในเรื่องของฝายในเรื่องของน้ำนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มี ร้านศิลปาชีพนะครับมีของสมาคมแม่บ้านฐานบก
ครับ
แล้วก็มีของดีของเด่นเมืองกาญครับที่เป็นของฝาก
อ๋อ ช้อปปิ้งได้ด้วย
เราเราคัดสรรมาฮะทางทางจังหวัด
ผม
อืม
กาญจนบุรีได้คัดสรรมาอย่างดีครับ
ของดีของเด่นเมืองกาญผมไป
ครับ
รวมทั้ง
แต่หกโมงเย็นนะดี
ครับ
อืมนะครับ
อืมอืมไปเดิน
แล้วก็มี
ใช่
ก่อน
ใช่ครับแล้วก็มีอาหารอร่อยที่คัดมานะฮะในในจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้น่าไป
อันนี้จัดเก้าวันเนี่ยนะฮะเก้าวันติดต่อกันไหมฮะ
ต้องการที่จะโปรโมทจังหวัดด้วยครับ ติดต่อครับ
ติดต่อกันเลยนะฮะ
ครับ
อืมนะครับ
ก็วันที่พรุ่งนี้นะฮะจน
สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าครับ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้านะฮะ
ใช่ครับ
ครับโดยเฉพาะเรื่องของนิทรรศการที่ท่านเล่าเมื่อสักครู่นะครับถ้าผมอยากจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทย
ครับ ครับ
ก็ไปดูในงานนี้ด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะว่าซื้อตั๋วเนี่ยที่ไหนนะฮะท่าน
สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เนี่ย
ที่นู่นเลยฮะ
เอ๊ะถ้า
กรุงเทพนะฮะ
ครับที่ที่ที่กาญจนบุรีครับ
ที่กาญจนบุรี
กรุงเทพไม่มีเหรอครับ
ต้องต้องต้องโทรไปจองไหมคะหรือหรือ
โทรโทรจองฮะโทร
โอ
โทรจองดีกว่าใช่ไหม้คะ
จองครับ ครับ
เหรอ
ศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดครับ
โอ้โหท่านผู้การนี่
ศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
ใช่ครับ
อ๋อ
จำได้เลยนะฮะ
ครับ
ศูนย์สามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
จำได้เบอร์เดียวครับมีหลายเบอร์
จำได้เบอร์เดียว
อย่าไปบอกเขา
ขาย
เก่งแล้ว
สิคะท่าน
ไม่แน่เลย
ท่านจำได้เบอร์เดียวเก่งแล้ว
แหม
ครับ
เออเชิญนะถ้าพรุ่งนี้ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรวันอื่นก็ได้
เออ
ครับ
นะภายในเก้าวันนี้
อืม
พอคล่อมเสาร์อาทิตย์ด้วย
ใช่
พร้อมด้วยครับ
คล่อมเสาร์อาทิตย์ด้วย
คือเสาร์อาทิตย์นี้ long weekend ด้วยนะฮะศุกร์
ครับ
เออ
เสาร์อาทิตย์
ใช่
ใช่ใช่
นี้ถ้า
ครับวัน
ครับ
ท่านไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
วันมาฆะวันที่สิบแปด
อ๋อ
โอ้โหเรียนเชิญเลยนะฮะไปชมนะฮะ
โอ้น่าสนใจมากอื
กาญจนบุรีค่ะ
มครับ
ที่กาญจนบุรีนะฮะน่าสนใจมากนะ
ครับ
นักแสดงชุดเดิมทุกทุกวันไหมคะ
ฮะวัน
ทุกวันครับ
เก้า โอ้นักแสดงก็
ตอนนี้นักแสดงที่ที่เป็นนักแสดงดาราที่ชั้นนำเนี่ยฮะก็ไปตากแดดซ้อมกันทุกวันครับตอนนี้
เลยครับแล้วแล้วท่านผู้การแสดงด้วยไหมครับ
ครับ ผมผมไปดูครับเป็นเป็น
โอ้
labor คอย
เป็น
เลยฮะโอ้ท่านนี่เหมาะสำหรับเลยนะครับนี่เป็นนักรบเลยดูสินะครับ
ถากถางพื้นที่ ครับ
เออ
ท่านเนี่ย
จะให้ท่านแสดงเลยเหรอ
คือ ผู้การบอกเท่าที่ทำอยู่เนี่ยยังเหนื่อยไม่พอใช่ไหม
ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากนะ
นะครับ
ครับงานงานนี้ขอขออนุญาต
นี่ฮะ เบอร์
อ่า
เรียนว่าจัดในภาพของกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบกนะครับ
อ๋
กระทรวงกลาโหมนะฮะ
แล้วก็มอบให้ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานในการจัดงาน
อ ครับอืม
แล้วก็มีทางกระทรวงพลังงานครับเป็นสปอนเซอร์หลักแล้วก็จะมีครับ
อ๋อครับ
มีทางจังหวัดกาญจนบุรีครับที่จะร่วมกัน
ครับ
อืม
ครับ
อืม
อ่า
หลายๆฝ่าย
นี่ อันนี้เบอร์โทรศัพท์ถูกใช่ไหมท่านศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่าครับ
ใช่ครับ
ศูนย์สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สำรองบัตรจองตั๋วเชิญเลยนะฮะ
ครับ
อ่าสาย
อืม
อย่าพลาดนะฮะ
ไม่แน่ สายไม่แน่วันนี้นะครับอ้าว
นี่เป็นศึกครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของเราเลยนะฮะ
อืม ครับ
ครับอยากอยากเชิญชวนไปร่วมชมครับจะได้
อืม
ครับ
ตระหนักถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็พระอนุชาก็คือกรมพระราชวังวรมหาสุรสิงหนาถนะครับ
ครับ ครับ
รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะฮะในสมัยนั้นเนี่ย เกณฑ์กันไปรบทั้งหมดนะฮะ
อืม
โอ้นะฮะ
ทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมดไปรบนะครับ
อืม
แล้วก็มีบรรพบุรุษนักรบกล้าของเราที่ไปเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตตรงนั้น
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินให้กับลูกหลาน
ใช่ครับ
เพราะนั้นลูกหลานเราเนี่ยก็ควรจะรักษาไว้แล้วก็ทำนุบำรุงให้พัฒนาให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ
วันนี้ขอบคุณท่านผู้
มานะ
ืม
ครับท่านผู้การ
การนะฮะ
ค่ะ
มาให้รายละเอียดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้การนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผู้การครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอ่า